ลำดับต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญขออนุญาตนะครับท่านจุฬาราชมนตรีนะครับท่านประธานพิธีได้กรุณานะครับมอบของที่ระลึกและเกียรติบัตรแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานนะครับซึ่งจะเรียงลำดับตามดังนี้นะครับลำดับแรกจะเป็นผู้สนับสนุนการจัดงานนะครับซึ่งเป็นของที่ระลึกนะครับท่านแรกนะครับขอเรียนเชิญท่านสุภมิตรชินศรีนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับรับของที่ระลึกกับท่านจุฬาราชมนตรีนะครับ ครับ ก็เป็นรูปแบบ ครับผมท่านต่อไปครับอาจารย์ไพศาลพรหมยงค์ครับประธานกรรมการอิสลามจังหวัดสมุทรปราการครับ ก็ขออนุญาตนิดนึงครับเป็นการจับเฉยๆนะครับเพื่อถ่ายรูปนะครับแต่วางไว้ที่เดิมนะครับก็ขออนุญาตแจ้งเพื่อความพร้อมเพรียงนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่ทีเดียวนะครับ ท่านต่อไปครับฮัจยีอามัดสุกาโนและยอประธานกรรมการอิสลามจังหวัดพังงาครับ หรือผู้แทนครับขอเรียนเชิญครับ ท่านสุกาโนและเยาะนะครับประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพังงานะครับซึ่งท่านก็เดินทางมาไกลนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับหรือท่านผู้แทนนะครับ ท่านต่อไปนะครับคุณอลิสาพิสุวรรณครับผู้จัดการนมตรามะลินะครับ หรือผู้แทนนะครับ ท่านต่อไปครับท่านอิหม่ามอามัดจุนบุญนะครับอิหม่ามจำมัสยิดมัสยิดดีนิยาลาดหวายของเรานั่นเองนะครับ ครับนี่ท่านอลิสาพิสุวรรณนะครับท่านต่อไปนะครับท่านอิหม่ามอามัดจุนบุญนะครับ และท่านดำรงตำแหน่งกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการฝ่ายกองทุนสกาดอีกด้วยนะครับ ท่านต่อมาครับท่าน สุนทรปานแสงทองนะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับท่านสุนทรครับ หรือผู้แทนนะครับท่านต่อไปครับท่านกฤชณัฐพัฒนวิชัยนะครับนายอำเภอบางบ่อของเรานะครับ ด้วยความเคารพนะครับขอเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปครับพันตำรวจเอกธนูเพชรชมาเลิกครับผู้กำกับการ นะครับสถานีภูธรคลองด่านครับสถานีตำรวจภูธรคลองด่านนะครับ ท่านพลตำรวจตรีสุรวุฒิแสงรุ่งเรืองนะครับผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมภาคหนึ่งนะครับหรือผู้แทนครับ ท่านประทีปใจดีครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเพลียงครับท่านประทีปครับ เรียนเชิญครับ ท่านอำนาจแซ่ลีนะครับนายกเทศบาลตำบลบางเสาธงครับ หรือผู้แทนนะครับ ท่านวีระศรีสามครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาครับ พันตำรวจโทสมบัติแจ้งจำรัดครับผู้รองผู้กำกับสืบสวน สถานีตำรวจภูธรแสวงหาจังหวัดอ่างทองครับหรือผู้แทนนะครับ พันตำรวจเอกมนัสนครศรีผู้ตรวจการเลือกตั้งจังหวัดสมุทรปราการครับ หรือผู้แทนนะครับเรียนเชิญครับ ต่อไปครับคุณสำริดจันพาครับนายกเทศมนตรีตำบลคลองสวนครับ คุณ คุณสำลิดจันทรครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองด่านครับ หรือผู้แทนครับ คุณณรงค์กลมกล่อมนายกเทศมนตรีตำบลคลองด่านครับ คุณยุทธศักดิ์กลมกล่อมนะครับกำนันตำบลคลองด่านครับ หรือผู้แทนนะครับขอเรียนเชิญครับ ต่อมาครับคุณจักรวาลจันตะเคียนนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเพลียงครับ เชิญครับเชิญครับท่านต่อมาครับคุณสุภกิจทีงามนะครับผู้อำนวยการกองช่างตำบลบางเพลียงครับผม นะครับคุณสุภกิจนะครับทีงามผู้อำนวยการกองช่างนะครับ ครับท่านต่อมานะครับคุณอภิรัตน์วิจิตรสัมพันธ์ครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเพลียงหมู่5ครับ นะครับจากนั้นต่อด้วยคุณบุญสมบานเย็นนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางเพลียงหมู่ที่6ครับ สมบูรณ์ คุณมีศักดิ์แก้วสนธิครับผู้ใหญ่บ้านตำบลบางเพลียงหมู่6ครับ ครับเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปครับท่านคุณอำนาจแก้วนุชนะครับกำนันตำบลบางเพลียงครับ คุณแมนพรหมจันทร์ครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่5ครับ ครับท่านต่อไปนะครับพันตำรวจเอกประเวศต้นสมบูรณ์ครับอดีตรองผู้บังคับการจังหวัดปทุมธานีครับ ครับลำดับต่อไปครับร้อยตำรวจโทชัยนาทเทพวงศ์ครับรองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองด่านครับ ครับคุณกรุงศรีวิไลสุทินเผือกนะครับอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการหรือผู้แทนครับ ท่านต่อไปครับคุณศิรินทิพย์สุขวัฒน์นะครับสุขวัฒน์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการครับ คุณวสันต์บรรเจิดศิลป์นะครับสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการครับ นะครับตอนนี้ท่านวสันต์นะครับ ครับท่านต่อมานะครับท่านอนุสรณ์อินมุกดานะครับหัวหน้ากองช่างไฟ หัวหน้ากองช่างไฟฟ้าจังหวัดสมุทรปราการครับขออภัยครับ คุณสุพจน์ สามเรือนทองนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่7นะครับคลองด่านครับ ครับขอเรียนเชิญครับ ครับท่านต่อไปนะครับคุณ วิทยางามขโนนะครับผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยสาขาเคหะบางพลีครับหรือผู้แทนครับ ฮัจญีสมานเทศงามท้วนนะครับประธานกองทุนสกาด มูลที่ผู้ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยครับ นะครับสำหรับท่านต่อไปเตรียมพร้อมนะครับคุณประภัยรุ่งเรืองนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเพลียงครับผม อันนี้ผู้แทนจากธนาคารอิสลามนะครับสาขาเคหะบางพลีครับ ครับ ต่อไปนะครับท่านอิหมัมมูรอดบินฮาซันครับอิหมัมประจำมัสยิดนะครับ คอยริยะแครายนะครับหรือที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีนะครับท่านอิหมัมมูรอดครับ ท่านต่อไปนะครับคุณชาวม่วงไม้นะครับ ผู้บริหารนะครับธุรกิจร้านค้านะครับ คุณสุธีสุภาพครับปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอบางบ่อครับ นะครับคุณสุธีนะครับเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปครับฮัจญีมุสตอฟาหมัดกอเซมครับ ท่านต่อไปนะครับดร.ฤทธิ์ลือชาคุ้มแพรวพันธ์ครับ ลำดับต่อไปนะครับคุณอารันอยู่คงสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ครับ คุณอาวุธวณิชสุภกรนะครับตลาดไทยรุ่งทิพย์คลองด่านครับขอเรียนเชิญครับหรือผู้แทนนะครับ คุณณรงค์เดชวงศ์ประเสริฐครับ ลำดับต่อไปคุณอาวุธวงประเสริฐครับ แล้วก็ลำดับสุดท้ายนะครับคุณบรรพตยนต์สิรินะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองด่านครับ ครับ ก็ขออนุญาตนะครับถ่ายภาพหมู่กับท่านจุฬาราชมนตรีนะครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่ได้รับกระเช้านะครับของที่ระลึกกับท่านจุฬาราชมนตรีนะครับขอเรียนเชิญ ยืนด้านหลังท่านจุฬานะครับเพื่อบันทึกภาพนะครับสำหรับท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ได้รับกระเช้านะครับเมื่อ ที่กล่าวรายนามไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทั้งหมดนะครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดด้วยนะครับ ท่านนายอำเภอนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลของพวกเรานะครับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีเกียรติหลายท่านนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับพวกเรามากัน พวกท่านนะครับให้เกียรติกับพวกเรามากันมากมายนะครับหากกล่าว เอ่ยนามไม่หมดนะครับก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ ครับผมก็ขอเรียนเชิญท่านประจำที่นะครับลำดับต่อไปนะครับก็ขออนุญาตท่านจุฬาอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องด้วยกับมอบนะครับประกาศนียบัตรนะครับร้านค้านะครับที่ให้การสนับสนุน ก็ ขออนุญาตนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับเพราะเมื่อกี้จำนวนมากนะครับมีหลายท่านที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปร่วมกับท่านจุฬานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับท่านประธาน จังหวัดนะครับท่านอาจารย์ไพศาลด้วยนะครับเดี๋ยวชุดที่เหลือนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ถ่ายนะครับก็อีกชุดหนึ่งนะครับเพื่อครบถ้วนนะครับสมบูรณ์กับการถ่ายภาพที่ระลึกนะครับขอเรียนเชิญครับ ครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเพลียงนะครับทุกท่านเลยนะครับเพื่อครบถ้วนนะครับไม่ขาดนะครับผม เป็นการถ่ายรูปรวมนะ ไม่ใช่หมายถึงว่าซาด้าถ่ายรูปรวมเลยไม่ต้องมอบเลย ครับก็ ขออนุญาตท่านจุฬานะครับสักครู่หนึ่งชุดแรกนะครับกับของที่ระลึกนะครับที่ท่านมอบให้นะครับพอดีมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับที่รวมแล้ว40กว่าท่านนะครับที่รับมอบกับท่านจุฬาเมื่อสักครู่นี้นะครับพอดียังไม่ครบถ้วนนะครับก็ขออนุญาตท่านจุฬาสักนิดหนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดมะซอตุดดีนียะห์ทุกท่านนะครับถ่ายรูปหมู่คู่กับร่วมกับท่านจุฬานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการด้วยครับ นะครับกรรมการอิสลามประจำมัสยิดมะซอตุดดีนียะห์ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับท่านอิหม่ามคอเตบบิลานนะครับคณะกรรมการทุกท่านนะครับเพื่อ ความกระชับนะครับกับเวลานะครับซึ่งเราจะมีรายการอีกมากมายนะครับ ก็เพื่อกระชับเวลาด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดครับเพื่อได้ ถ่ายรูปหมู่กับท่านจุฬาราชมนตรีนะครับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับและประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะครับเป็นเกียรติเป็นขวัญกำลังใจนะครับเป็นสิริมงคลให้กับพวกเราในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ขอเรียนเชิญครับ ครับน่าจะพร้อมกันแล้วนะครับ ครับก็เก็บภาพความประทับใจไว้นะครับแล้วก็ ขออนุญาตนะครับปรับการ มอบ ชาดะนะครับหรือว่าใบประกาศนียบัตรเป็นถ่ายรูปหมู่กับท่านจุฬาไปเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับก็ขอชุดแรกนะครับ10ท่านแรกนะครับถ่ายภาพพร้อมกับท่านจุฬาไปเลยนะครับ ก็จะมีร้าน นะครับผู้สนับสนุนนะครับมีฮัจญีอาหมัดมาซอนะครับฮัจญะไซนับสุวรรณศาสตร์นะครับ คุณไลลาซันสมันนะครับฮัจญีกอเดสเย็นประสิทธิ์ฮัจญีกาลีมะซอครอบครัวฮัจญีอับดุลรอฮีมและหมัด ครอบครัวกินมาลัยฮัจญียูซุฟเย็นประสิทธิ์โรงเรียนซีรอยุดดีและฮัจญะซาดะแอดัมนะครับจะเป็น10ชุดแรกนะครับ จะเป็นชุดแรกนะครับที่ถ่าย ร่วมกับท่านจุฬาเลยนะครับเพื่อความสะดวกนะครับในการมอบประกาศนียบัตรเราถ่ายรูปคู่กับท่านจุฬาไปเลยนะครับ นะครับก็มีตัวแทนนะครับจากฮัจญะซาดาแอดัมนะครับฮัจญีกิฟลี่ยีหวังนินะครับคุณไวดามะลิวันฮัจญะซาดาฮัจญียายานะครับฮัจญะฮาลิมะสุมานนท์ ฮัจญีอุสมานฮายียายาคุณมาดีนาบาซอรีทีมงาน AR ลาดหวายอาหารสัตว์นะครับคุณซอและซันหวังฮัจญะอามีนายุทธนาวานะครับท่านอิหมัมอินยัตมัสยะนะครับ ครับก็ เป็นความประทับใจนะครับเก็บภาพความทรงจำมาไว้นะครับแล้วก็ อีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นร้านค้านะครับก็จะมีท่านจากผู้แทนนะอิหม่ามอาหมัดจุนบุญนะครับฮัจญาฮุสนีมัสยะนะครับคุณสุภาวินีดอล่านะครับแล้วก็ชุมชนมัสยิดมัสตุดดินียะคุณมูซามาซอ นะครับฮัจญีกอเซมแอดัมฮัจญามารยัมแอดัมนะครับ คณะครูนะครับโรงเรียนอิสลามสมุทรปราการมัสซออนุสรณ์นะครับแล้วก็ร้านค้านะครับก็มีฮัจญาอามีนามัสซอฮัจญาซาฟีนะจันวงนะครับคุณรอมาบาซอรี คุณอับดุลบาซิดยีหวังนินะครับคุณฮาซันสุมานนท์คุณอัดนานมัสยอฮัจญาอามีนะ มะซอนะครับ บริษัท BJ Accessory Van นะครับคุณมาริซามาซอและคุณชนนีแจ่มสว่างนะครับนี่รายชื่อนะครับ ผู้ให้การสนับสนุนร้านค้านะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับชุดถัดไปนะครับเพื่อให้ท่านจุฬาราชมนตรีท่านได้พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับเพื่อได้เสร็จสิ้นกับภาคพิธีการนะครับก็น่าจะชุดสุดท้ายนะครับขอเรียนเชิญคณะครูโรงเรียนอิสลามสมุทรปราการมะซออนุสรณ์นะครับร่วมถ่าย ภาพนะครับเพื่อบันทึกร่วมกับท่านจุฬาราชมนตรีนะครับร่วมและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการมาณโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญครับ ครับก็เพื่อให้ภาพออกมาดูสวยสดงดงามนะครับเป็นประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านจุฬาราชมนตรีอาจารย์อรุณ บุญชมของเรานะครับท่านให้เกียรติกับเราชาวลาดหวายนะครับมาเปิดงานในครั้งนี้นะครับและผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจากส่วนราชการนะครับจาก ท้องถิ่นนะครับและเอกชนนะครับที่ให้เกียรติกับพวกเราอย่างมากเลยทีเดียวในวันนี้นะครับก็เก็บไว้เป็นความทรงจำความประทับใจนะครับ ครับลำดับต่อไปก็ ครับขอเรียนเชิญท่านยีอามัดมะซอนะครับมอบของที่ระลึกให้กับท่านจุฬาราชมนตรีครับขอเรียนเชิญครับลำดับสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อให้ก่อนที่จะให้ท่านจุฬาได้พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ ขอเรียนเชิญท่านอามัดมะซอครับประธานมูลที่มะซออนุสรณ์นะครับ มอบกระเช้าที่ระลึกให้แก่ท่านจุฬาราชมนตรีนะครับแทนคำขอบคุณนะครับ ถือเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับที่ผู้นำของเรานะครับประชาคมมุสลิมในราชอาณาจักรไทยนะครับให้เกียรติมาเปิดงานในครั้งนี้นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับลงทั้ง
เสร็จแล้วเดี๋ยวผม จังหวัดคุณจังหวัดมอบ ให้กับอาจารย์ให้กับมัสยิด ต่อเลย
ครับลำดับต่อไปนะครับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการนะครับมอบ เงินสนับสนุนการจัดงานนะครับให้แก่
ท่านสักกรินเหรอ
ประธานจัดงานนะครับท่านสกรินมะซอครับขอเชิญด้านหน้าครับผม ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องผู้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ร่วมกันต้อนรับท่านจุฬาราชมนตรีนะครับท่านอาจารย์อรุณบุญชมของเรานะครับซึ่งภาพก็ออกมาสวยสดงดงามสมเกียรตินะครับดูสวยสดงดงามสมบูรณ์นะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ท่านจุฬาเป็นสักขีพยานด้วยนะครับ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ทางคณะผู้จัดงานก็มีกระเช้าที่ระลึกให้กับท่านผู้ว่านะครับท่าน ผู้ว่าราชการของเรานะครับท่านสุภมิตรนะครับ